ขาดกระดูก ยอดหยิกงอ ข้อบิดเบี้ยว ตาก็บอด ยอดก็เหี่ยว รากก็สั้น สันใบตาย คล้ายนั่งแท่น ครับ สวัสดีครับ สมาชิกของสวนทุเรียนมือใหม่ วันนี้ผมจะพามาวิเคราะห์ แล้วก็มาดูอาการ แล้วก็แนะนำวิธีการแก้นะครับ แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของ ทุเรียนขาดธาตุ แคลเซียมนะครับ มาดูอาการเขาก่อนนะครับ ใบอ่อนนะครับ ดูที่ใบอ่อนนะครับ แคลเซียมนี้นะฮะอาการจะเกิดที่ใบอ่อนก็คือยอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อน อาการนะครับ ถ้ายอดเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ เป็นใบบิดบิดงองอนะครับ บิดบิดงองอแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะการขาดธาตุแคลเซียมนะครับ แคลเซียม นะครับ มันเกี่ยวกับกระดูกนะครับ ก็คือกระดูกก็คือมันเป็นสันอย่างยอดใบยอดอ่อนอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นบิดบิดนะครับ บิดบิดประมาณนี้ เนื่องจากว่าโครงสร้างกระดูกของเซลล์ของเขาเนี่ย มันไม่สมบูรณ์นะครับ มันขาด พอมันขาดปุ๊บมันจึงทำให้ ยอดนะครับ ยอดดาบพวกนี้งอนะครับ บิดงออย่างนี้แหละครับ บิดอย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้ยิ่งเห็นชัดเลยนะครับ บิดบิดงองอนะครับ บิดบิดงองอ ประมาณนี้ หรือถ้าอาการรุนแรงนะครับ พวกตาพวกนี้จะไม่ถอดนะครับ ตาไม่ถอดด้วย แล้วก็ขอบใบเนี่ยขอบใบของยอดนะครับ มันจะเป็นออกไม่ไหม้นะครับ ออกเหลืองๆออกเหลืองๆที่ขอบนะครับ อันนี้ถ้ากรณีรุนแรงนะครับ อันนี้ก็ดูเหมือนจะรุนแรงเช่นกันนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่ามันไหม้ มันไม่ไหม้หรอกเขาเรียกว่ามันแห้งนะครับ มันแห้งแล้วมันก็หลุดนะครับ มันจะต่างจากคำว่าไหม้นะครับ ถ้าไหม้มันก็จะดำแต่นี้มันแห้งนะครับ มันไม่หมายถึงว่าเซลล์มันตายนะครับ เซลล์มันตาย แล้วก็ยอดมันก็จะไม่เดิน นะครับ ผลเกิดจากรากไม่แข็งแรงนะครับ นั่นคือ ลำต้นก็จะอ่อนแอนะครับลำต้นก็อ่อนแอลำต้นไม่อวบนั่นเองนะครับลำต้นเขาก็จะไม่อวบ นะครับ อันนี้ก็ไม่สมบูรณ์เป็นแห้งๆผักๆนะครับ นี่คือขาดธาตุแคลเซียม ในขณะเดียวกันก็ขาดหลายธาตุด้วยกันนะครับ ขาดทั้งแมกนีเซียมนะครับ แมงกานีสนะครับ ขาดหลายอย่างนะครับ แต่พอมาวัดค่าดินผมเพิ่งปรับไปนะครับ เพิ่งปรับดินไปนะครับ ค่าของดินอยู่ที่ 5.5 นะครับ เกือบจะถึง 6 ก็ถือว่าโอเคแล้วก็เลยปล่อยให้เขา เพิ่งทำไป 4-5 วันนะครับ นั่นคือ การสังเกตนะครับ ในการขาดธาตุแคลเซียม ของพืชหรือโดยเฉพาะทุเรียนนะครับ หน้าที่บทบาทของแคลเซียมทำอะไรบ้างนะครับ ช่วยขยายเซลล์ครับขยายลำต้นนะครับเซลล์ของเขาเนี่ยมันเซลล์เปลือกก็ดีนะครับเซลล์กิ่งก้านเซลล์ใบเซลล์ยอดนะครับทุกที่เป็นส่วนเล็กๆของต้นพืชนะครับมันจะทำการขยายซึ่งเราสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นลำต้นที่แตกนะครับตรงนี้จะเห็นนะครับลำต้นแตก ถ้ามันสมบูรณ์มากๆนะครับลำต้นพอลำต้นแตกนะครับนั่นคือการขยายเซลล์นะครับเหมือนกับลูกโป่งนะครับว่าเวลาโดยปกติมันจะเล็กๆแต่พอเรา เป่าเอาลมเข้าไปมันจะขยายนะครับมันก็จะมีรอยร้าวรอยปริประมาณนั้นนะครับนั่นคือการขยายเซลล์นะครับ ทำให้เนื้อเยื่อแข็งแรงนะครับของกระดูกก็คือพวกแข็งๆก็คือในกิ่งก้านเป็นแก่นของพืชนะครับมันจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ช่วยให้ผลิใบได้ดีถ้าใบไม่ผลิยอดไม่แตกนะครับก็แสดงว่าขาดแคลเซียมนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับ รากด้วยรากเขาก็ดูเหมือนจะมีกระดูกเล็กๆนะครับ กระดูกเล็กๆพอกระดูกเขาไม่แข็งแรงนะครับในส่วนนั้นหมายถึงว่าเยื่อก็ดีหรือเซลล์เขาก็ดีเขาไม่เกิดการขยายพอไม่เกิดการขยายมันก็เดินต่อไม่ได้นะครับพอเดินต่อไม่ได้ ยอดก็ไม่ถอดนะครับถึงถอดมันก็จะออกแห้งๆนะครับ แห้งๆทำให้ผิวของลำต้นนะครับใบและดอกแข็งแรงนั่นคือหน้าที่ของแคลเซียมนะครับรากก็ ทำให้มีความแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ วิธีแก้ไขครับ ในเรื่องของการขาดธาตุในเมื่อเราสังเกตนะครับ สังเกตแล้ววิธีการขาด แคลเซียม เบื้องต้นก็คืออาจจะใส่ยิปซัมนะครับยิปซัมที่เป็นปูนนะครับปูนยิปซัมเอามาโรยนะครับ โรยใกล้ๆแต่ทีละน้อยๆนะครับแต่บ่อยนะครับไม่ให้ โรยเยอะหรืออาจจะเป็นปูนโดโลไมต์ก็ได้นะครับมันจะมีธาตุแคลเซียมอยู่ด้วยนะครับธาตุแคลเซียมอยู่ด้วย ถ้าหาไม่ได้นะครับ จริงๆจริงๆถ้าเป็นปุ๋ยหมักนะครับเป็นปุ๋ยหมักขี้ไก่อย่างนี้นะครับเป็นปุ๋ยหมักขี้ไก่ขี้ไก่นี้ก็จะมีธาตุของแคลเซียมอยู่ 8.09% นะครับ เฉพาะขี้ไก่อย่างเดียวนะครับก็สามารถมาช่วยได้ในระดับหนึ่งเช่นกันนะครับ ส่วนมากเนี่ยมันจะอยู่กับ พวกเปลือกหอยพวกที่เป็นลักษณะแข็งๆเป็นกระดูกนะครับเป็นกระดูก พวกปลาป่นพวก เปลือกหอย ทุบเปลือกหอยเปลือกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกกระดูกนะครับก็สามารถเอามาโรยได้นะครับ ถ้าจะพอจะทำได้ก็คือน้ำหมักปลานะครับน้ำหมักปลาทะเลส่วนมากจะมีแคลเซียมสูงนะครับน้ำหมักปลาทะเลน้ำหมักปลาจืดน้ำจืดอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะย่อยสลายของกระดูก ของปลาแล้วมันก็จะมีธาตุแคลเซียมนะครับมันจะมีธาตุแคลเซียมอยู่เยอะนะครับก็สามารถเอามาผสมน้ำนะครับเจือจางน้ำแล้วก็ราดที่โคนเรื่อยๆนะครับ ในเมื่อการราดที่โคนนะครับ อย่าลืมว่าการเคลื่อนที่ของธาตุแคลเซียมเนี่ย มันจะไม่เคลื่อนที่ที่ดินนะครับ มันเคลื่อนได้น้อยแต่ก็มาโรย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 ใกล้ๆรากเอานะครับก็คือสรุปก็คือเท อย่างสมมติว่าเป็นน้ำหมักนะครับถ้าเป็นน้ำหมักเราก็ผสมน้ำแล้วก็เทราดที่โคนเลยอย่างนี้จบนะครับ หรืออีกวิธีการหนึ่งนะครับก็ ใช้ นะครับแคลเซียมไนเตรตนี่ของผมใช้ตัวนี้ครับนี่ นะครับ แคลเซียมไนเตรตนะครับแคลเซียมไนเตรต มันจะมีแคลเซียม นะครับมันจะมีไนโตรเจนด้วยแคลเซียมด้วยนะครับมีไนโตรเจนถ้าแคลเซียมไนเตรตนะครับ มันจะมี 1500 นะครับก็คือมีไนโตรเจนรวมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีธาตุแคลเซียมอยู่ 20.5% ประมาณนั้นก็ละลายใส่น้ำแล้วก็มาราดนะครับ มาราดที่โคนก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเช่นกันอีกวิธีการหนึ่งคือฉีดครับ ฉีดเข้าตรงๆเลยครับ ฉีดที่ใบมันก็อยู่ที่ใบนะครับมันไม่เคลื่อนที่นะครับธาตุแคลเซียมเนี่ย ฉีดเข้าตรงนี้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าเรา รู้ว่ามันเป็นที่ใบอ่อนนะครับหรือยอดอ่อนฉีดเข้าที่ใบอ่อนยอดอ่อนเลยมันก็จะอยู่ตรงนี้ คือมันจะไม่ไปที่อื่นนะครับถูกตรงไหนมันก็ทำปฏิกิริยาเฉพาะที่ตรงนั้นนะครับแคลเซียมอีกอย่างหนึ่งที่เขาใช้นิยมใช้กับโบรอนนะครับ ฉีดที่ผลก็ทำให้ผลใหญ่อย่างนี้เป็นต้นถ้าฉีดที่ใบใบก็สมบูรณ์นะครับแต่ผลไม่โตนะครับนั่นคือมันไม่เคลื่อนที่ในพืชนะครับก็มันจะมีเทคนิคอยู่นิดนึง <coughs> ถ้าเราสมมุติว่ามัน <coughs> ขอไป สมมุติว่าเราต้องการให้ผลมันขยายมันใหญ่เนาะมันเกี่ยวกับเซลล์มันต้องขยาย ผลมันขยายพืชอะไรก็แล้วแต่ผลไม้อะไรก็แล้วแต่เป็นมะม่วงมะนาวน้อยหน่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราฉีดใส่ใบใส่ยอดโดยไม่ถูกผลมันก็จะไม่มีผลนะครับ มันไม่มีผลเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าธาตุแคลเซียมเนี่ย มันฉีดเข้าตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นมันทำปฏิกิริยาเฉพาะที่นะครับ มันก็จะไม่เคลื่อนไปที่อื่นนะครับไม่เหมือนธาตุอื่นๆถ้าธาตุอื่นๆฉีดที่ใบมันก็ส่งไปที่ผลส่งไปที่ดอกอย่างนี้เป็นต้นส่งไปที่รากอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือความหมายก็คือมันไม่เคลื่อนที่ ในต้นพืชนะครับ ไม่ว่าจะ วิ่งไปสู่ในท่อลำเลียงน้ำหรือเนื้อเยื่อหรือเซลล์อะไรก็แล้วแต่มันไม่ไปนะครับมันฉีดเข้าตรงไหนมันก็ทำปฏิกิริยาเฉพาะตรงนั้นนะครับแต่ในดินเนี่ยมันก็ไปได้แต่ไปได้น้อยนะครับน้อยแต่ก็ยังดีกว่าทางใบนะครับถ้าทางใบนี้มันไม่ขยับเลยนะครับแต่ถ้าทางดินเนี่ยมันก็ไปได้แต่ไปได้ไม่มาก ไปได้ไม่มากหมายถึงว่าเราใส่ห่างๆเนี่ยมันไม่มีผล ถ้ามันไม่ถูกรากมันนั่นคือความหมายนะครับมันไม่ใช่ว่าลาดตรงนี้แล้วมันจะรอจนรากมาถึงอย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็คือลาดที่รากได้เลยแต่ไม่ควรเยอะนะครับถ้าเยอะเดี๋ยวก็รากไม่อีกนะครับก็ค่อยๆใส่แต่ ใส่เรื่อยๆนะครับประมาณนั้น คือใส่ให้ใกล้ๆกับ รากที่สำคัญนะครับค่า pH ในส่วนที่ธาตุแคลเซียมเนี่ยนะครับธาตุแคลเซียมเนี่ย มันจะละลายได้ดีอยู่ที่ค่า pH นะครับเนี่ยค่า pH ตรงนี้นะครับอยู่ที่ค่า pH เนี่ยอยู่ที่ 5.5 ถึง 7 นะครับ ทำไมมันจึง อยู่ประมาณนั้นเพราะว่าการอยู่ 5.5 ถึง 7 นะครับ มันจะเกิดการ ที่ละลายแล้วเป็นประโยชน์ต่อพืชได้ดีนะครับต่อพืชได้ดีอยู่ในตัวเลข 5.5 ถึง 7 ถามว่าน้อยกว่านี้ได้ไหม น้อยนะครับน้อยมันก็แสดงอาการขาดธาตุแคลเซียมนะครับขาด นะครับขาดธาตุแคลเซียมเพราะว่าถ้า ดินเป็นกรดนะครับถ้าดินเป็นกรดเนี่ย เหมือนกับว่ามันไม่สามารถละลายให้กับพืชเอาไปเลี้ยงลำต้นได้ถ้ามันเยอะกว่านี้เกิน7นะครับเกิน7เลขมันเกิน7นะครับถ้าเลขมันเกิน7ก็แสดงว่ามันดินมันเค็ม บังเอิญนะครับมันไม่ละลาย ในดินด่างนะครับก็คือดินเค็มนั่นเองนะครับถ้าเกิน7เพราะฉะนั้น มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีนะครับแคลเซียมจะแสดงอาการขาดที่ยอดและใบอ่อนนะครับประมาณนั้นนั่นคือองค์ประกอบของ แคลเซียม อาการที่ขาดนะครับ ถ้าใส่แคลเซียมมากๆไปนะครับ ถ้าเราใส่ใส่เยอะๆเลยไหนๆมันก็ขาดแล้วใส่ไปซะเลยถ้าใส่เยอะนะครับ มันก็จะไปกดธาตุโพแทสเซียมคือธาตุ K ครับ เนี่ยมันมี NPK ที่เราใส่ปุ๋ยไป15 15 15หรือ16 16อะไรก็แล้วแต่นะครับพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยถ้าใส่ธาตุแคลเซียมไปนะครับมันเป็นข้อสลับซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าใส่แคลเซียมไปเยอะๆนะครับธาตุโพแทสเซียมนะครับธาตุโพแทสเซียมจะไม่ทำงานนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันดึงกันมันเอื้อกันแล้ว ในเมื่อมันไม่ทำงานธาตุโพแทสเซียมไม่ทำงาน มันจะเกิดอะไรมันจะเกิดใบไหม้ครับนี่ เกิดใบไหม้ที่ใบแก่นี่เห็นไหมครับ เพราะมันขาดธาตุโพแทสเซียม เพราะเราใส่ แคลเซียมเยอะมันไปกดนะครับธาตุแคลเซียมไม่ว่าจะ ฉีดทางใบก็ดีนะครับผมลืมบอกถ้าฉีดทางใบนะครับควรใช้เป็นของพวกคีเลตนะครับ แต่ถ้าเป็นทางดินเนี่ยใส่แคลเซียมไนเตรตได้นะครับ แคลเซียมไนเตรตไม่ควรฉีดนะครับเพราะว่ามันมีธาตุไนโตรเจนอยู่ด้วยนะครับ ผมลองแล้วนะครับค่อนข้างใบมันจะ ออกเปื่อยๆเหี่ยวๆนะครับเหมือนถูกน้ำร้อนลวกเพราะฉะนั้นก็ควรใส่ทางดินนะครับแคลเซียมไนเตรตนะครับละลายน้ำแล้วก็ราดทางดินนะครับ อันนั้นคือ ถึงไหนแล้วถึงหมายถึงว่าใส่แคลเซียมเยอะนะครับใส่แคลเซียมเยอะมันไปกดธาตุของโพแทสเซียมทำให้ ขาดธาตุโพแทสเซียมมันทำให้ใบแก่นะครับใบแก่ไม่ตายนะครับไม่อย่างที่เห็นนี่แหละครับเนี่ย คือ บางทีเราก็จะมองว่ามันขาดปุ๋ยขาดอะไรเป็นโรคลานะครับจริงๆแล้ว มันก็มีส่วนนะครับบางเคสบางกรณีนะครับมันก็ บางเคสมันก็จะใช่แต่เคสนี้นะครับอย่างเงี้ย คือกรณีใบแก่นะครับใบแก่เนี่ย มันจะแสดงผลเฉพาะกรณีที่ขาดธาตุ โพแทสเซียมสูงนะครับมันจะขาดประมาณนี้มันจะสลับซับซ้อนนิดนึงพอมันขาดนะครับยังไม่พอนะครับยังไปกดธาตุของแมกนีเซียมอีกนะครับ แสดงว่ากด2ธาตุเลยครับ กดธาตุโพแทสเซียมก็คือธาตุ K พืชขาดธาตุ K จะแสดงที่ใบแก่นะครับใบแก่ขอบใบมันจะไหม้ประมาณนี้นะครับ เหมือนกับ ใส่ปุ๋ยเยอะนะครับเอาอย่างนี้กันแล้วกันเหมือนกับใส่ปุ๋ยเยอะ นะครับอยู่ที่ปลายใบไม่ไหม้นั่นแหละครับคือขาดธาตุโพแทสเซียม แล้วทำให้ไปกดธาตุแมกนีเซียม จึงแมกนีเซียมจึงทำให้นะครับ จึงทำให้เป็นธาตุที่ขาดแมกนีเซียม ธาตุแมกนีเซียมนะครับแสดงที่ใบแก่เช่นกันนะครับใบแก่เช่นกัน อยู่ในต้นนี้ไม่มีนะครับไม่มีเดี๋ยว ผมดึงออกไปบ้างแล้ว คืออย่างนี้ใบแก่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นซีดๆขาวๆนะครับเป็นขอบเนี่ยเป็นขาวๆนะครับเป็นแมกนีเซียมที่ผมอธิบายไปคลิปก่อนว่าจำง่ายๆก็คือแม็กก็คือมันเป็นช่องเนี่ยครับในช่องของเซลล์ของมันนี่ครับตามช่องเนี่ย แม็กก็คือเหมือนแม็กปืนนะครับแม็กปืน ก็แมกนีเซียมขาดแมกนีเซียมมันจะเป็นตามช่องนี่ครับนี่เวลาเราใส่ลูกปืนในแม็กมันก็จะเป็นตามช่องเนี่ยเทียบอย่างนี้มันจะนึก ภาพออกได้ง่ายครับ คือถ้ามันเป็นจุดเป็นด่างอะไรไม่ใช่นะครับแต่มันจะเป็นแบบตามช่องแม็กมันนี่ครับแม็กใบนะครับแม็กใบผมทำความเข้าใจอย่างนี้ผมจำง่ายครับแม็กใบของมันมันจะเป็นขาวๆนะครับหรือเหลือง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 ซีดๆนะครับนี่ทั้งสองข้างที่ใบแก่นะครับไม่ใช่ใบอ่อนนะครับที่ใบแก่นะครับแมกนีเซียมประมาณนั้นนะครับทั้งสองธาตุเลยนะครับ เนี่ย คล้ายๆแบบนี้นะครับนี่คล้ายๆแบบนี้นะครับนี่มันจะขาวๆตามช่องแม็กใบเนี่ยครับเนี่ยมันขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับประมาณนั้น นะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับว่าธาตุแต่ละธาตุเนี่ย มันก็ค่อนข้างสลับซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับนี่เราก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทุเรียนมือใหม่เรานะครับที่พอปลูกแล้วนะครับ มัวแต่ไปดูอะไรนะครับมัวแต่ไปดูการปลูกตัดรากขดรากไม่ขดบังแสงไม่บังแสงนะครับ ตัวนั้นแค่ basic พื้นๆนะครับ basic พื้นๆ ถัดมานะครับก็จะต้องมาแบบรดน้ำอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้คือมือใหม่มือใหม่สุดๆเลยนะครับแต่ที่ยุ่งยากเนี่ยสลับซับซ้อนมากขึ้นคือการไล่ธาตุนะครับทุเรียนใบมันขาดธาตุมันฟ้องธาตุแบบไหนอย่างไรเราจะแก้แบบไหนอย่างไรอันนี้ค่อนข้างสลับซับซ้อนมากกว่าการปลูกมากกว่าการให้น้ำนะครับย้ำเลยว่าที่ปลูกไปแล้วนะครับโตไปแล้วไม่ใช่ว่าจะโตแบบ คือตลอดรอดฝั่งเหมือนมะม่วงมะพร้าวนะครับ พอโตไปแล้วถ้าเขาขาดธาตุในอีก2 ปี 3 ปีนะครับเขาก็แสดงอาการ สิ่งเหล่านี้ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นจะต้นใหญ่นะครับ 4-5 ปียืนต้นตายก็มีนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายทุเรียนเนี่ยมันจึงมีราคาแพงนะครับทุเรียนแล้วมีจำนวนน้อยที่สำหรับผู้ที่ปลูกได้ก็คือส่วนมากจะเป็นผู้ที่เก่งแล้วเป็นเซียนนะครับเป็นเซียนเกิดการเรียนรู้นะครับมีประสบการณ์มากประมาณนั้นแต่ของเรามือใหม่เนี่ยก็ค่อยๆเรียนรู้เอานะครับค่อยๆเรียนรู้เหมือนเซียนท่านหลายๆท่านนั่นแหละครับเนี่ยเราก็ค่อยๆฝึกการเรียนรู้วิเคราะห์พืชวิเคราะห์ทุเรียนที่เรามีในสวนนะครับก็สักวันหนึ่งน่าจะ มีอะไรที่เราเข้าใจลึกแล้วก็ละเอียดนะครับสามารถที่จะแก้ไขปัญหาทุเรียนเราได้นะครับประมาณนี้ก็ให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันของสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับ เช้านี้ก็จะแนะนำในเรื่องของ ธาตุ ขาดธาตุแคลเซียมแล้วก็หน้าที่ของธาตุแคลเซียมนะครับแล้วก็วิธีการแก้ไขแล้วก็ค่า pH ที่มันละลายได้แล้วมันไปกดธาตุอะไรบ้างนะครับก็คือมันไปกดธาตุโพแทสเซียมและแมกนีเซียมนะครับถ้าใส่แคลเซียมเยอะนะครับธาตุสองธาตุนั้นก็จะขาดทำให้ขาดเพราะฉะนั้นก็ใส่พอดีและพอเหมาะนะครับก็จำง่ายๆนะครับจำง่ายๆที่มันอาการของมันนะครับจำง่ายๆว่า ธาตุแคลเซียม คือขาดกระดูก ยอดหยิกงอ ข้อบิดเบี้ยว ตาก็บอด ยอดก็เหี่ยว รากก็สั้น สันใบตาย คล้ายนั่งแท่นครับประมาณนี้ในสโลแกนของการขาดธาตุแคลเซียมเช้านี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ